ตัวนี้เลยครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะเล็งมาตั้งนานแล้ว โอกาสนี้แหละที่คุณจะได้ลองมาสักที เพราะว่ามันคือ หนึ่ง แถม หนึ่ง แปดสิบมิลลิลิตร ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ ผมแนะนำ สอง ปั๊มเช้า สอง ปั๊มเย็น เรื่องรูขุมขนกระชับหน้าหายอักเสบแดงผิวนุ่มขึ้นผิวแข็งแรงขึ้น รอยสิวเม็ดสีฝ้าต่างๆ จางลงภายใน หนึ่ง เดือน แต่ใครที่เคยใช้อยู่แล้ว ราคาเนี่ยผมแนะนำเลย คุณลองใช้ ห้า ปั๊มเช้า ห้า ปั๊มเย็น เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคุณทาไปเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนื้อมันซึมไวมาก คุณทาแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าแบบผิวคุณเนี่ยมันชุ่มฉ่ำทันที พอมันเริ่มแห้งปุ๊บคุณลง moisture emulsion ต่อได้เลย ทันทีที่คุณลง emulsion เสร็จปุ๊บคุณจะรู้สึกเลยว่าผิวคุณมันนุ่ม ชุ่มชื้นอยู่ข้างใน ใครที่กลัวว่าทานนานๆหนักๆจะอุดตันไหมเซรั่มไม่มีอะไรให้อุดตันฮะ เป็นฝั่งน้ำเลซิติน เป็นไนอาซินามายเป็นแพนเทนอล ไม่ได้มีไขมัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอุดตัน ยิ่งทาเยอะหน้ายิ่งชุ่มชื้น ใครที่หน้าอ่อนแอมันจะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้เร็ว ใครที่เป็นสิวอักเสบเคยผลัดเซลล์ผิวมาใช้เรตินอลเยอะเกินไปจนผิวบาง